สวัสดีครับ Prime Sports นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้า ASICS นะครับ ตัวนี้เป็น ASICS SKY ELite เอฟ เอฟ สาม นะครับ ตัวนี้เป็น gen ที่ สาม ของตระกูล Sky Elite แล้วนะครับนะฮะ ตัวนี้มีทั้งหุ้มข้อและไม่หุ้มข้อนะครับนะฮะ และตัวนี้นะครับผมเคยรีวิวตัวเป็น Limited Olympic Paris ไปแล้วนะครับ สี Safety Yellow นะครับนะฮะ วันนี้ก็เลยเอาสี Original นะครับมารีวิวให้ดูนะครับนะตัวนี้สีขาวนะนะครับนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูรอบๆรองเท้ากันเลยนะครับนะฮะ คือหน้าตาเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะทีเดียวนะครับจาก gen ที่สองนะฮะ นะตัวนี้ก็เป็นของแท้ของญี่ปุ่นนะครับนะฮะ ตอนนี้ของปลอมมิจฉาชีพเนี่ยเยอะมากนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับนะของปลอมเดี๋ยวนี้เหมือนขึ้นนะนะครับนะฮะก็ดูยากขึ้นนะครับ ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับนะฮะสีสวยมากตัวนี้นะครับนะฮะพื้นนะครับเป็น non marking นะครับ ก็ไม่ทิ้งร่องรอยไว้ที่พื้นสนามนะครับนะฮะและตัวนี้นะครับให้ตัว Light Truss มาด้วยนะครับ ตัว Light Truss เนี่ยปกติจะใส่ใน Metal Light นะครับนะฮะและก็ใส่มาในตัว Sky Elite ตัวนี้ด้วยนะครับนะฮะก็เปลี่ยนไปนะครับนะฮะปกติตัวนี้จะใส่เป็น Twist Truss มาให้นะครับนะฮะแต่ตัวนี้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นตัว Light Truss นะครับรองรับอุ้งเท้านะครับนะฮะตัวนี้เป็นโฟมนะ Light Truss เนี่ยมันจะช่วยล็อก หน้าเท้ามาจนถึงข้อเท้านะนะครับนะแล้วตรงนี้นะครับล็อกหน้าเท้าดีมากนะครับ การพลิกดีมากเลยนะครับ หรือจังหวะที่เราใช้ปลายเท้าถีบออกมาจากจุดนะครับ หรือกระโดดลงมาแล้วใช้ปลายเท้าลงนะครับ ตัว Light Truss เนี่ยนะครับ จะช่วยล็อกหน้าเท้านะครับ ไม่ให้พลิกล้มด้านนอกนะครับ เพราะว่าเเวลาเราใช้ปลายเท้าถีบใช้ปลายเท้าลงโอกาสที่พลิกมีนะครับ หรือใครที่ตีแบดนะครับ สไลด์ด้านข้างหรือตีโฟร์แฮนด์ลึกเนี่ยนะครับ บางจังหวะนะครับล้มด้านข้างก็มีนะ แต่ตัวนี้จะช่วยยันไว้นะครับ ยันไว้นะฮะตัวนี้ช่วยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุดีมากบอกเลยนะครับนะข้อเท้าพลิกไปทีเนี่ยไม่คุ้มเลยนะครับ เสียทั้งค่ายา เสียทั้งเวลา แล้วก็เสียโอกาสออกกำลังกายการลงเล่นอีกนะครับ อันนี้เสียดายมากๆนะครับนะส่วนข้างเท้าด้านในนะครับ ตัว Light Truss เนี่ยตัวนี้จะ มีความยืดหยุ่นกว่าข้างเท้าด้านนอกนะครับ เพราะข้างเท้าด้านนอกเนี่ยต้องใช้แรงยันนะครับเราจะช่วยล็อก หน้าเท้าเรานะครับนะส่วนด้านในเนี่ยจะช่วย support เส้นกลางฝ่าเท้านะครับ ตัวนี้ช่วยป้องกันการเกิดรองช้ำนะครับนะตัวรองช้ำเนี่ยนะครับเกิดได้จากเส้นกลางฝ่าเท้าด้วยนะครับนะเวลาเรา ใครที่เคยเป็นรองช้ำเนี่ยเวลา หมอสั่งให้นวดนะครับเส้นกลางฝ่าเท้าเนี่ยไปเหยียบกระลานเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าตรงนี้มันเจ็บมากนะครับนะฮะเจ็บมากเจ็บไปถึงส้นเท้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับส่วนโฟมนะครับตัวนี้เป็น FlyteFoam Blast Plus แล้วนะครับนะฮะ FlyteFoam Blast Plus ดีกว่า FlyteFoam ธรรมดายังไง คือมันนุ่มกว่าเด้งกว่านะครับ Energy Return เขาดีนะครับเนี่ยฮะกดแล้วนุ่มนุ่มนุ่มมากๆตัวนี้นะครับแต่ นุ่มไม่ได้แบบนุ่มย้วยนุ่มนุ่มแล้วไม่เด้งนุ่มแล้วไม่ค่อยคืนตัวเวลาออกตัวก็จะช้านะครับเล่นเสร็จก็จะเมื่อยเท้านะครับตัวนี้นะครับ FlyFoam Blast Plus เนี่ยนุ่มครับและ Energy Return เขาดีขึ้นนะครับเพราะนั้นรองเท้าตัวนี้นะครับ ระบบพื้นเนี่ยช่วย save นะครับช่วยรองรับอุ้งเท้านะครับเส้นกลางฝ่าเท้าป้องกันการเกิดรองช้ำนะครับแถมโฟมเนี่ยยังมี Energy Return ที่ดีมากๆทำให้เราออกตัวได้เร็วนะครับนะถีบตัวได้เร็วนะครับแล้วก็ก้าวเท้าได้เร็วขึ้นนะครับนะตัว FlyFoam Blast Plus นะครับนอกจากมีความนุ่มมากแล้วนะครับนะฮะ Energy Return เขายังดีคือความออกตัวได้เร็วขึ้นนะครับนะฮะบางทีเราเจอรองเท้านุ่มมากๆเนี่ยกลายเป็นออกตัวช้าวิ่งแล้วหน่วงเท้านะครับนะ FlyFoam Blast Plus Energy Return ดีมากๆเลยนะครับตัวโฟมนะครับเราจะเห็นว่าเป็นร่องนะครับนึกถึงโช้ครถนะครับนะฮะถ้าเกิดเป็นร่องเนี่ยนะครับความยืดหยุ่นความเด้งเนี่ยมันมีนะครับนะฮะมีมากกว่าที่พื้นผิวมันจะเรียบๆนะครับนะฮะไปจนถึงหน้าเท้านะครับแล้วก็ตรงกลางฝ่าเท้าเนี่ยนะครับตัวนี้ช่วยซับเส้นกลางฝ่าเท้าไม่เกิดรองช้ำด้วยนะครับเราเห็นได้ว่าโฟมเนี่ยเขาจะมีดันขึ้นมานะครับตัวนี้มันมีประโยชน์ตรงที่ เขาจะช่วยปรับสมดุลนะครับนะฮะร่างกายเรานะครับบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ยืนตรงนะครับบางคนยืนข้างเท้าทิ้งด้านในบางคนยืนทิ้งข้างเท้าด้านนอกนะครับนะฮะทำให้ข้อต่อเนี่ยนะครับนะฮะข้อต่อหัวเข่าข้อเท้าเนี่ยรับน้ำหนักเพียงข้างเดียวนะครับอย่างเช่นข้อต่อเราเป็นแบบนี้นะครับบางคนยืนข้างเท้าด้านในเนี่ยข้อต่อก็จะทิ้งนะครับทิ้งไปข้างเท้าด้านในมากนะครับนะฮะทำให้บางคนเนี่ยเจ็บหัวเข่าด้านในบางคนเจ็บเข่าด้านนอกนะครับเพราะว่าข้อต่อเราไม่ balance นะครับนะฮะตัวนี้นะครับช่วยประคองนะครับนะฮะให้ข้อต่อเรานะครับช่วยทำงานทั้งสองฝั่งนะครับนะฮะกระจายแรงกระแทกไปนะครับนะฮะก็จะลดอาการบาดเจ็บได้ดีนะครับแล้วก็ยืดอายุการใช้งานของหัวเข่าข้อต่อหลังด้วยนะครับนะฮะวัสดุตรงนี้ก็จะคล้ายๆหนังเลยนะนะครับส่วนตรงที่ใช้เบรกเท้านะครับตรงนี้ก็จะเป็นยางหุ้มขึ้นมานะครับไปจนถึงปลายเท้านะครับตัวเชือกนะครับจะร้อยเอียงๆนะครับเพิ่มความกระชับนะครับนะฮะทำให้ล็อกหน้าเท้าได้แน่นขึ้นอีกนะครับนะฮะส่วนตรงที่เราใช้เบรกเท้านะครับนะฮะตรงนี้นะครับยังไม่ทันโดนนะครับโดนตรงขอบยางตรงนี้ก่อนเพราะว่า ASICS ตัวนี้นะครับเขาทำทั้งโฟมทั้งยางเนี่ยหุ้มรองเท้าขึ้นมานะครับนะโอบรองเท้าขึ้นมานะครับทำให้เวลาเราใช้หยุดตัวใช้เบรกเท้าเนี่ยนะครับจะโดนส่วนนี้ก่อนนะครับตัวนี้ก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของรองเท้าไปนะครับก็หุ้มมันถึงปลายรองเท้านะครับบางทีเนี่ยบางรุ่นนะครับนะฮะไม่ได้หุ้มมาถึงปลายรองเท้านะครับบางคนเนี่ยปลายรองเท้าถลอกหมดนะครับนะฮะตัวยางนี้ก็จะช่วยเบรกนะครับแล้วก็ช่วยยืดอายุการใช้งานและทำให้เบรกดีขึ้นด้วยนะเพราะว่ามันเป็นยางที่พื้นนะครับนะมันหนึบอยู่แล้วนะครับนะฮะเนี่ยโดนตรงนี้ก่อนนะครับนะฮะก่อนจะไปโดนตรงเนี้ยนะครับโดนตรงตรงพื้นยางนี้ก่อนนะครับตรงนี้นะครับก็หุ้มมาถึงจน นิ้วก้อยเท้านะครับ บางคนมีปัญหาเรื่องนิ้วก้อยทะลุ นิ้วก้อยชอบทิ่มนะครับนะฮะ ASICS ก็แก้ปัญหาทำให้รองเท้าใช้งานได้ยาวขึ้นนะครับนะฮะตรงนี้นะครับเป็นผ้าตะข่ายสองชั้นนะครับนะฮะก็ด้านนอกเป็นตะข่ายใหญ่นะครับนะฮะตรงนี้นะครับก็จะเป็นยางนะครับ ตรงโลโก้นะครับก็จะเป็นโครงรองเท้าขึ้นมานะครับหูร้อยเชือกก็จะเป็นยาง พี ยู นะครับนะฮะรองเท้ารุ่นนี้นะครับเป็นรองเท้าสาย Performance จริงๆนะครับนะฮะระบบ safety เขาก็มาดีนะนะครับ Light Touch ล็อกข้อเท้าหน้าเท้านะครับนะฮะ FlyteFoam Blast Plus เนี่ยทั้งนุ่มและ Energy Return เขาดีนะครับนะฮะแล้วช่วยป้องกันการเกิดรองช้ำด้วยนะครับนะฮะตัวนี้ตัวนี้ถือว่าเป็นรองเท้าสาย Performance ที่มาครบจริงนะทั้งระบบ safety นะครับความนุ่มความเด้ง Energy Return ดีนะครับนะฮะแล้วตัวรองเท้าสวยด้วยนะครับนะฮะตัวนี้นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรองเท้าสาย Performance สูงๆนะครับมาพร้อมระบบ safety มาพร้อมความนุ่มและ Energy Return ที่ดีๆนะครับนะฮะตัวนี้แนะนำเลยนะครับบางทีเนี่ยรองเท้าที่ safety เนี่ยจะน้ำหนักเยอะนะครับแต่ตัวนี้น้ำหนักเบาและนุ่มและเด้งด้วยนะครับนะฮะก็ใครสนใจรองเท้าตัวนี้นะครับก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับที่ Prime Sport นะครับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวนะครับ ASICS Sky Elite เอฟ เอฟ สาม JP นะครับสี Original แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ